ผมไม่อ่านไม่ดูเฉย
มันตอบสูตรต้องอย่างเดินเยอะ กำลังใจเหี้ย
ใครมันล่วงลงมาตายวะเนาะ
เดี๋ยวนะ
ครับพี่
แต่ตอน Valkyrie มาถึงอ่ะมันจะยิงกระสุนระเบิดใส่เซิร์ฟรัวๆเลย
ฮะ เพราะอะไรอ่ะ
ปืนปืน Valkyrie มันเป็นปืนกระสุนระเบิด
เอาแล้วทำไมมันถึงยิงใส่เรา
มีวิธีนึงคือเซิร์ฟอยู่ไกลๆ
เรายิงยิงมันลงล่วงไม่ได้ใช่ไหม
ยิงยิงได้ยิงได้ แต่ว่าต้องให้มันเจาะพื้นก่อน
อืมโอเค
ต้องต้องให้มันแตะพื้นก่อนไม่อยู่ตรงไหนพี่ไม่เห็นอ่ะ
เออกำลังจะถึงหน้าพี่แล้วในไม่ช้านะพี่เห็นไหมข้ามภูเขาแล้วน่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะพี่อยู่ไหนวะทำไมผมไม่เห็นพี่วะอ๋ออยู่นี่
คือถ้าพี่ ถ้าพี่เข้าเซิร์ฟตอนเนี้ย แล้วพี่ก็ขโมยเพชรไปอ่ะ พี่จะไม่ต้องไปทำ setup เองอะ อ้าว ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยช็อตเมื่อกี้
พี่จีนมันไอ้ไอ้
อะไรวะเนี่ย
มึงรับมึงรับไอ้นั้นกูเร็วรับซีอีโอกู
เหี้ย
กู
คืออะไร
เชิญได้เหรอ
กดโทรศัพท์ขึ้นมา
มันโดน quest อยู่ไม่ใช่เหรอ
กูเชิญมันได้แล้วอ่ะเนี่ยมันเข้ามาแล้ว
เชิญได้แล้ว
อ่า
ตังซีซุยคืออะไรอะ
ถังสีสวย
<laughs> มึงเป็นคนจีนเนี่ย
เอ้ามึงอยากเห็นกูไหมอ่ะเวอร์ชันจีนอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนเอเชียไอ้สัตว์จิ้งจองจิ้งจอง
ไอ้เซิร์ฟว่าเซิร์ฟ
ฮะกูจะไปเปลี่ยนลูกตัวเองอ่ะ
เอ้ยมึงจะได้เอากล่องให้ครบครบไอ้เหี้ยก่อนที่มันจะดับโอเคเครื่องบินกูร้องละไอ้เหี้ย
ว่ามันจะระเบิดนะมีน
กูเลยบอกไงเครื่องบินกูร้องแล้วเซิร์ฟไม่ต้องแล้ว
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเครื่องบิน
สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทมอเตอร์ทำมอเตอร์ไซค์ขับอะ
มันเป็นโดมเฉยๆอะเออ
ไอ้ไอโดมเนี่ย แต่ว่ามันมันคือมันมันมี
ยังไม่ไป
area detect
กลางทะเลทรายที
เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมันมีอาจจอดอยู่ตรงนี้นี่
ใช้ใช้เงินค่อนข้างเยอะ
ได้ทำยังไง
พี่จินบัสบัสศาสตร์ใครมาจอดอยู่ข้าง
เอ๊ะ
เรื่องของพี่
อี เอ้ยใครกินทาโก้วะไม่แบ่งเลย
ทาโก้เบล
สตาร์ท
รักษาบูมมั้ง
มัสตาร์ดมัสตาร์ดแหละอร่อย
ไอ้นี่อ๋อ
อ๋อ แล้วแล้วไงต่อพี่ผมผมเป็น
ตรงนี้เลยนะ
president แล้วแล้วผมต้อง ผมต้องไปที่เดิมเหรอ
จะชวนพี่เข้ามาชวนพี่เข้า
ผมต้อง as a boss อีกแล้วใช่ไหม
เออ
เอ้ย
ไม่ต้องลุกลุก for อะไรสักอย่างอ่ะ ที่แปลว่าหาลูกน้องอ่ะหาผู้ภักดีอ่ะ
ไฟโปเปเปอร์
เออ
แล้วก็เฟน
แล้วก็ใส่ชื่อพี่มา
ดูกูกด นี่มามาแล้ว อืม เอ็ม ซี ผมชื่อ เอส ทู ซี พี่ชื่อเก่าผมเองอะชื่อใหม่ Surfslow ผมว่าผมจะขับมอไซค์ไปว่ะ
กลับมาดิ กด M แล้วก็เรียกมอไซค์ได้เลยถ้ามีมอไซค์แล้วอ่ะ
กด M แล้วเรียกมอไซค์ได้เลยเหรอ
M แล้วก็เข้าไปที่มอเตอร์ไซค์ขับแล้วก็มันจะมีให้ให้เลือกมอไซค์เลย
อุ้ยไอ้อย่างนี้ก็ง่ายดิ ง่ายกว่าโทรเยอะเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
อ๋อแต่ว่าต้องเป็นมอเอ่อ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ขับเท่านั้น
ใช่ต้องเป็นรถที่จอดใน
มอไซค์เท่านั้น
เอ็ม ซี แล้วก็เป็นแค่มอไซค์เท่านั้น
เชี่ยกูมีมอไซค์พอดีแล้วคือผมต้อง mark ไอ้ตรงตู้เพลงตรงนั้นอีกใช่ไหม
จะจะไปซื้อเรือดำน้ำก่อนใช่ไหมอ่ะก็ไปก่อนก็ได้ แล้วทีนี้ก็ค่อยเอาเงินที่ได้จากขายเรือดำน้ำไปลงทุนที่อื่น
ไปลงทุน เอ็ม ซี
เอ่อไปลงทุน เอ็ม ซี ไนท์คลับอะไรพวกนั้นอ่ะ
ได้พี่ ผมอยากได้มอไซค์ที่แบบวิ่งเร็วๆมากเลยแบบ เร็วมากอะ แบบ
มอไซค์ความเร็วมันเท่ากันหมดนะไม่มีคันไหนที่เร็วเป็นพิเศษอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมีแค่มอไซค์บินเลยนะที่มันบินได้
เออมีแค่มอไซค์บินอ่ะที่เร็วเป็นพิเศษแต่มันหกล้านอ่ะ
นึก นึกว่าแบบแบบอะไรผมแบบอยากตะโกนว่า
หก
Thunder แล้วก็พุ่งไปด้านหน้าปุ๊บ
หก หกล้านบวกไนท์ขับบวกเทราไบต์
เออ
เก้าสิบล้าน
ก็คือสิบล้านอ่ะถ้าอยากได้มอไซค์ที่บินเร็วที่สุดในเกมอ่ะ สิบล้าน
กูเอามอไซค์อยู่บนพื้นนี่แหละ มีมอไซค์ทรงสปอร์ตไหม แบบ แบบขับเท่ๆอะโชว์สาว
ก็มี มีแต่มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นไง
มอไซค์ล้อยาวไหม อาดิ
มอไซค์ที่กูขับอยู่แม่งก็ค่อนข้างเท่อยู่
พี่ติวจำไม่ได้ตอนตอนนั้นผมซื้อมอไซค์ล้อที่มันล้อหลังยาวมาแล้วไม่ยกไม่ได้ไม่ไม่วันเลย
มอไซค์ที่กูขับอยู่แม่งค่อนข้างเท่อะจริงๆนะแต่มันนั่งได้คนเดียว
มันมีคันหนึ่งอะเซิร์ฟมอไซค์ล้อยาวอยู่ใน Legendary Shop อะราคา หลักล้านเดี๋ยวจะไม่ได้ละ
คาวาซากิ
ไม่รู้ถึงล้านไหม เรียบร้อยอะเซิร์ฟเออไม่ใช่ ดีดีเรียบร้อย
เรียบร้อย ไอ้รถคันนี้มันยกล้อไม่ได้พี่
นะ
รถคันนี้มันยกล้อไม่ได้พี่เออ
ยกได้แต่ยกยากคันเนี้ย ยกขึ้นนิดเดียวอ่ะ
โอ้ยเฮียอะไรระเบิดวะ
เนี่ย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 เห็นไหมมันยกขึ้นนิดเดียว
ไม่เป็นไรพี่อย่างงั้น รถผมมันเป็นรถผู้ดี แบบ ไม่ไม่ไม่ตรงเชงไม่ตรงเชง ไหนพี่ไปไหน
ก็มิวสิกล็อกเกอร์
ทำไม ทำไมกูตายแล้วกูติดดาว
มึงตายในสถานที่คาสิโน
<laughs> กูติดดาวได้อย่างไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องจ่ายค่าเข้าด้วยนะไอเนี้ย
เนี่ยมาดิกี่บาทกันเชียว
แต่ไม่เท่าไหร่หรอกเศษเงิน
เฮ้ย แต่ค่าเข้าด้วยเหรอพี่ Enter alone กับ Enter with nearby
เนี่ยบายดิ
อ้าวมันให้กู Enter alone แล้วทำไมอ่ะพี่เข้ามาแล้วเหรอ
เพราะว่าพี่เข้าไปแล้ว
โอเค
มันต้องไปตั้งยังไงนะพี่ก่อนจะ regis แอร์ตับบอสได้แอร์พีทีได้
You cannot dance here อ้าว
เฮ้ยมีสิทธิ์เต้นหน้าฉัน
คุณซื้อเสร็จยังอ่ะ
ซื้ออะไรพี่ไอ้ขับเฮาอะไรนะ
เออ
ซื้อแล้วพี่
ถ้าซื้อแล้วมันก็รีจีทได้เลยดิ
มันกดไม่ได้
เฮ้ย
กดไปแล้วมันก็
ไอไอไอขับไอขับตรงนี้นี่มันเหมือนกับไอ้นั่นเลยอะพี่
ขึ้นอะไร
ในใน trailer เลยอ่ะใน trailer Vice City ภาคหกอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันไล่ไปจ่ายตังค์นี่หว่า
ไอไอขับตรงนี้มันเหมือนกับใน trailer ภาคหกเลยอ่ะพี่ ที่ผมดูอ่ะ
จริงเหรอวะพี่ไม่คุ้นเลย
ใช่ใช่มันมีมันมีช่วงหนึ่งที่มันแบบว่ามันเป็นขับอ่ะ
อ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ยได้
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาไปห้องน้ำก่อน
ได้ได้ได้พี่ผมผมคุยรอ
พี่ตีก็เดินเข้าในในเกม <laughs> เข้าแล้วเกมไป
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ตั้งไม่ได้อยู่ดีได้เฉยเลยอยู่ดีจะได้ก็ได้งงหรือเปล่า
เหี้ยกูเจอห้องห้องน้ำโรงเรียนแล้วไอ้เหี้ยได้ดูดบุหรี่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำโรงเรียน
เดี๋ยวนะ เหี้ย ไม่แยกชายหญิง
โดนต่อ
ขับไปที่นี่ไม่งสุดยอดว่ะแล้ว
เอามึงเอากันเลยไงซี่กันในนั้นเลย
ก็เลยหัวหน้ายังไงก็ต้องทำอ่ะมันวิ่งไม่ได้มันเป็นงานที่ต้องทำก็เลยบอกว่าพี่โทนี่ต้องไป แล้วก็ไปโทนี่เนี่ยมันดึงสายสายโยงเป้ผมจนแบบ สายโยงเป้เนี่ยรัดคอแทบหายใจไม่ออกเพราะว่าเขากลัวไม่เดิน มันดู รถ
โอ้เย็ดแม่ใครจุดเหี้ย
เสียงเหี้ยอะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยบ้าน
อะไรวะ
บ้านใครยิงปืนอะบ้านใครยิงปืน
อะไรวะ
วันวันอะไรมันไม่ได้วันพิเศษเลยใครจุดประตูเนี่ยเอ้ย
บ้านใครไปยิงปืน
จะเดินไปไหนเนี่ยมึง
ไม่ได้สั่งข้าวเรียบร้อย ไปกันยังไงจะไปกันไหน
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เอาเราไม่รีบไปเก็บ
แล้วพี่พูดไปเก็บเพิ่มทำไม
ผมพา
กูเปิด
ซีโฟใส่บู
กูเปิด พี วี พี แม่งเลย เฮ้ยไหนว่าเปิดยังไงอ่ะใช้ไม่เป็นเลยตัว เอ็ม กูเนี่ย
มาเลยโจ้มาเย็นไหม อืม
โอ้ย
อืม
เอ้ยเหี้ย ชิดิเมง
ใครยิงกูไอ้สัตว์ ไม่เห็นเอง
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยกระสุนกูบ้าอีกแล้วอ่ะอ้าว
อ้าวปิด
เฮียโดนสโคปจากข้างหลังเลยเฮีย
เอาแล้วพี่เสก เอาแล้วพี่เสกเบรกกีดปิดลีดเบรกเกต
เหี้ยไม่โดน
กูโดนพี่ติ๊ก
ปิด ยาก
behind you ตก
เอาเลยละกันพี่นิดเบรก
ไอ้เหี้ย เชียดิแม่ง
ใครเล็งกูใครเล็งกูใครเล็งกู
ยังยังยังไม่มี
กระโดดหลบแบบรวดเร็ว
โอ้โห เนี่ยกำลังเปลี่ยนปืนอยู่เดี๋ยวนะ นัดนี้แหละกูนัดนัดสั่งลาแล้วกูออกเกมเลย เฮ้ย โอ้โห
พี่นิดเบรก เฮ้ย พี่นิดเบรก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งใช้แต่ อาร์ พี จี เหี้ยจริง
กูหลบหลบโยกหลบโยกหลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่หยุดยิงอีกเออ
อ้า
ยิง เจ๋งใหญ่
ตะโกนได้เหี้ยมาก
เอาตรงนี้ไม่มีอะไรเหรอเอาคุณเดินทะลุอะไรเนี่ยอ้า
อืมยิงหัวเลยกูไอ้เหี้ย
หยุดไม่อยู่แล้ว
เอาแล้วพี่เบรก เบรกกรี้ด
เบรกกรีด มึงเบรกกรีดกับกูไหมไอ้เจ็ดมา เฮ้ย เจ็ดมา
กูเดินได้จริงเลย
ยิงพื้นเลยอะ ไอ้เชี่ยเอ้ยกูกำลังกดเอาที่ เอฟ สี่ แล้วทำไมมันพับกลับมาอีกวะ
ผมเอาปืนทุบหัวพี่อะเอ้ย
อย่างนี้ยอมไม่ได้
ไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ
ผมผมผมต่อ
เออ
ผมก็เลยจะบอกว่าผมต่อเรื่องมันเหลือน้อยพี่ยิงเลย
เหี้ย
อย่างนี้ต้องใช้
เอ้าไอ้เหี้ย
พี่เสก
ประธานาธิบดีรอบโดนรอบสังหาร
โอ้ย
ปืนไฟ ไฟบรรลัยกัน
อือ
โอ้ยอะไรกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปืนไฟบรรลัยกัน หลบ หลังรถคอนเทนเนอร์ ไฟบรรลัยกัน
โอ้ย ไอ้เหี้ยลุม เจ็บเป๋
นี่ใครอะ
เลย
โอเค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 ้
เฮ้ยโอ ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ้โห
กระโดดเลย
หน่วยปืนยาว
เกินไป
หน่วยปืนยาว
เอาดี
กูหน่วยปืนยาว
เฮ้ยว่า
หน่วย
ไม่ได้แล้ว
กูหน่วยปืนยาว
หลบหลบหลีกแทรกซึม
เบรกแทรกซึม เฮ้ยไอ้พวกมันโกนอะไรวะ ไอ้เหี้ยมันมันเลยกดข้างๆแทนไอ้สัตว์มันไม่เลยไอ้บู
ไอ้เหี้ย
เจอ
เฮ้ย โอ้เกิดข้างๆกูอย่างนี้แล้วกูทำไงอะกูไม่ถนัดระยะนี้ เฮ้ย จะมาทันได้ไงวะมานั่งทันได้ไงวะ
ผมก็อยากรู้
เหมือนมีอะไรเคาะหัวข้างหลังเลย ทะลุกระจกมาเลย
กูจะไปหามึงด้วยความรวดเร็ว
โอ้ย เล็งมาแล้วอืม
กระจอกกระจอกกูอะเร็วกว่ามึง
โอ้ยว่าโดนได้เลยวะ
รถมันไม่ระเบิดได้ยังไงวะ
ไม่โดน
มันการระเบิด
เอาไอ้เหี้ย
การระเบิดได้ลูกนึงเนี่ยโดนอีกลูกระเบิดแล้ว
กันระเบิดกันระเบ
เออิ
ดกันระเบิด
มันการได้โดนอีกนัดเดียวเอง
ไอ้เหี้ยดิ
นี่ไง เฮ้ย
เอาไม่โดน เฮ้ย
เฮ้ย
ตายกูตายว่ะ แม่ง
เฮ้ย
ใครมันยิงระเบิดนักหนาวะ ไอ้เหี้ย ก็เกินไปบางทีอะ
จอกูสั่นไม่หยุดเลย เฮ้ย ไม่ดูเห็นเหรอ
เออ
ไบซ่าดูบอกกูด้วย
ทำไมกูโดนทำไมกูถึงโดนหลุมไปไอ้เหี้ย
กูกูเป็นศัตรูกับทุกคนเนี่ย
รับหลบ รับหลบ รับผมแล้วสู้
โอ้
เพราะว่าเพราะว่าบูมเป็นศัตรูของทุกคนเนี่ยเพราะว่าพี่ยืนนิ่งๆบูมยังตีพี่เลยอ่ะ
โอ้ย
ห่วย
กูน่าจะได้ความสุขจริงอ่ะแม่ แอนแอมโมเนี่ยนะ
อ่า มันเปลี่ยนคำสั่งใหม่มันเพิ่งอัปเดตมาสองกิกนั่นน่ะ
โอ้ยเชี่ย โอ้โหเสียตังค์ค่อนข้างเยอะไอ้บูม
เหี้ย
วิ่งมามึงวิ่งมาตั้งไกลมึงขอแค่นี้นะไอ้เหี้ย เจอปืนยาวกู
มึงใช้แต่ระเบิดด้วย
กู
ไอ้เหี้ย
กูช่างเทคนิคไอ้ซัด
ออกเกม